หอมป้อมหอมบัวปลูกเองเบิดซุแนวใบบักกูด อื้อหือหอมห่วยๆพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย
เสียงพอดีนะจัง
เอา ตืมน้ำพอป้าดกินบักนาวหอมตำดังเลยว่ะ สุดจัดสุดจัด ครบเครื่องแล้วมั้นี่ เมนูเด็ดครับมื้อนี้ กำลังถอนขนครับทางนี้ บ่าวอ้อยซอยถี่ หล่นไก่ครับจังหวะนี้อยู่ในป่าโอ้เสียงจักจั่นห้องแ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 งอยู่นักร้องไง เลาะอยู่ครับแยกเนื้อแยกหนังอยู่ครับไก่ตัวน้อยครับแต่ว่าขึ้นจากลาบ เออสิได้จัก ป่นหนึ่งนี่แหละ
ใช้น้ำไม่ไหล
เออบ่ได้จำอยู่ดอกให้มันสมอยาก พ่ออย่าอยาก นี่ครับมีบักพริกสด ข่าตะไคร้ใบบักกูดเอานำกันเอาไปลงหม้อก่อน เครื่องต้มยำห่อ ใส่เลย บึ้ม อื้อหือ สดๆใบม่อนครับใบม่อน นัวๆใส่ดูกครับบัดที่นี่ต้มน้ำซุป
ขี้ข้อกันเลยจ้ะ
เออ ว่าได้สด ของของข้อตัว ซึมๆนั่นเหรอ เดี๋ยวนี่เลือดข้นๆ
ในบ้านใด
เออ ใส่เลือด นี่ครับ เนื้อหนังมังสา เนื้อเครื่องในครับ เอาเลยใส่เลยก๊อบ
ใส่ต้มแล้ว
เอาก็มาใส่ลาบ
จวดเนาะ
เออยังมาซอยใส่ที่หลังก็ได้ อันนี้เป็นหนังตับไต เนื้อ เอาเอาไปลวกครับ สูตรนี้มันสิพุยๆตัวยังปรุงเข้าเครื่องดีแซ่บๆ
ลงไปเลย
เออตักหวดตักหวด
น้ำลงแล้ว
ถ้าเอาไปคั่วเนื้อมันสิแข็งกระด้างครับนี่แหละลวกน้ำแบบนี้แหละมันสิ
เอาอีปู
พุยๆปรุงเข้าเครื่องดี
เอาอีปูลงมาน่ะ
ใส่แก้วเป็นแต่เลี้ยวไว้เก่าอยู่คือว่าตัวนี้
เพื่อน
เออจะได้กินอยู่บาดดิ
เบิ่งเอาบัด
ไอ้น้ำเหี่ยวหมอได้มีหน่อยอยู่น้ำนัว
น้ำไม่ใช่หมดติ
เออ นัวขนาดนี้เนี่ย ทั้งน้ำจากต้มดูกเข้าต้มต้มไปโดนเตือบแล้วนี่
อือ สุกหมด
เออทั้งน้ำจากลวกเนื้อลวกข้างในนี่ หาดลงไปครับ
อ
อืมื
ม
ไตเป็นทรงสีสุกยากก็มูอีกหน่อย พิธีพิถันหน่อยครับสูตรนี้ มาหน่อยก็ถ้ากินยังมีความหวัง
ที่แรกบ่ได้กินนะแท้คันซอยซ้อน
เออ สวยงามครับสวยงาม
สุกมาแล้วเนี่ย
สุกแล้วสุกแล้ว ได้แล้วละสำนี้ละ โอเคแล้วไปเอาไปพักไว้ให้มันเย็นยังไปปรุง ความหน่วยหมอตืมครับใส่หากผักชี นี่ครับตามด้วย หอมบัวต้นแก่ครับดอกหอมใบกะเพรา สารพัดเลยเครื่องหอม จัดไปครับ นัวตืมกัน ทีเด็ดทีเด็ด เอาปรุงลาบปรุงลาบไปเนี่ย
ยิง รับจำสนวนบ่ บ่ได้ดอก บ่รับจำ
ผงชูรสครับ อ๋อคือบางเนี่ยเนาะ
นี่ซ้ำนี่ละหัวล้านมาแล้ว
แม่นบ่
เนียน
ดีเขามีสำรองอยู่เขาว่า โอ้แม่นบ่แม่นบ่แม่นแม่นเขาครัวเขาครัว
เมีย
อืมพริกป่น แดงจึงคืงเอามันอีก
บ่เฮ็ดจั่งกินพริกกับก็ได้
เออเอา น้ำปลาครับน้ำปลา จวดจวด น้ำปลาบ่ทันแล้วเกียร์พร้อมครับ อืมมันเป็นความเข้มมิติต่างกันเนาะ
หมอว่าห้าม
เลยใส่ทั้งสอง
ห้ามกินเค็ม
เป็นไต
โคเลครับโคเล อืม
หน่อยเนี่ยในมันฮะ
บักนาวก็หิ่งหิ่งเนาะบักนาวบักนาวบ่พอน้ำเนาะสมเด้เนี่ยสมดีขนาดนี้เนี่ย
เราบ่หดจักเที่ยเราหดปลากระได
นี่
มึงโดดน้ำ
มีแต่ข่อยได้หด หดบักนาว อืมส่งครับ
นี่ครับมีอย่างเนี้ยนะครับเขานี่ หอมปอมหอมบัวปลูกเองเบิดซูเนียวใบมะกรูด สุดยอดเลย หอมห่วยๆพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย เชฟประจำช่องนะครับกุ้งน้อยซอยถี่ กำลังซับเลยอย่างไรนี่
เสียงพออีกแล้วจัด
เอา ตืมน้ำพอป้าดกินบักนาวหอมตำดังเลยว่ะ สุดจัดสุดจัด ครบเครื่องแล้วมั้นี่
หึ บ่บ่ นี่นะ
อืม
น้ำเนาะ
ได้กินนี่ก็หูจักแล้วว่าแซ่บคักพะโล้
เดี๋ยวคนรักที่จากไป
เออ
เสียลา
โอ้ใส่พริกป่นพร้อมอันนี้เขาใส่อีหยังไปแล้วใส่เกียร์ครับ ผงปรุงรส
ไปนั่งพุ่น
อืม
อยู่ป้าพุ่น
จัดจัดแป้งนัว ผงนัวครับผงนัวครับ
ปง
ในการร้อนบ่เอาปงปงปง
เมียน
หอมห่วยห่วยนัวแล้วไป
เดี๋ยวสามสองหนึ่ง
อือหือ
เอาอย่างคน เรือบ่วงให้หน่อย
อย่าไปย่านอย่าไปย่านมันเกิดรุ่น
หือ
กรอบกรอบ
หนังท้อง
ทอดใบมะกรูดครับ
ทุกแล้ว
เออ หอมๆเลยครับ สมุนไพรล้วนๆครับเคี้ยวเปื่อยๆเลยครับ นี่บักนาวหวดครับเปรี้ยวๆจังหน่อย มันนี้บ่มี บักคงบักขามเนาะใส่บักนาวเปรี้ยวสว่างสว่าง นี่ครับลาบเฮาเสร็จสับแล้วดิพี่น้องเอ้ยพูดอะ ยังแจ่มอะ ลาบไก่ครับส่งเครื่องเครื่องบักหลายเลย อีใบมะกรูดทอดพริกทอดโอ้ยวางอยู่เทิงใบตองไปแต่เสียบครับเบิ่งผักเข้ารวดพี่เลยจัดมาอย่างสวยงาม
ไป
บักเขียหอมบัวกะหล่ำผักสลัด ผักโหระพายอดกิริกิรินี่เบิ่งเอาเลยครับผักสู้นี่ปลูกเอาเบิดครับอยู่นี่ บักพริกป่น กระเทียมหอมแดงนะยาวยาวยาวพี่น้อง ที่เด็ดเลยเลยนี่ เขาฮ้อนดิ
ปาด เฮ้ยบ่มีไอเนาะ
เออ
นี่คู่กัน
ตั๊กแตนทอด
แน่น
คำเปี่ยมๆสุด
อืม
น้ำเปล่ากินเปล่า
ดึกใส่ดึกใส่ดิ เป็นไง
คือแบบ
สุดยอดเลย
น้องน้อง
ต้มห่อในการมาต้มห่อนี่
เนี่ยไปกินผู้เดียวจริง
อื้อหือ เออเสียแต่ว่าสิบ่ได้เฮ็ดว่าติ
เสียบจมเสียบจมมันแสบหลายเนี่ย สิบเต็มสิบหักจักแต้มเลยเนี่ย
เออ
เออ
อืม ย่างแซ่บอะ ใส่ตะกแตนตอดเป็นปุ่มเลย อืม โอ้แบบนี้ได้ยังสดได้น้ำซุปเนี่ย มันต้มเนี่ย
สุดยอด
นัวแห้ง มีลูกโดดจากพริกป่นพร้อม
ไม้ซาไว้ไม่ได้กินเสียใจหลายเติบเลย
อืม บ้า เดือดแห้ง
พอลูกโดด
อืม
เป้าเขากันห่อน
เนื้อสับเลย ใส่น้ำเก๊กฮวยไปหลายเลย ถึงกับซวงอ่ะ อืมผักก็จะไม่หลายละ อืม
โอ้เผ็ด
คนได้อ่ะ
ต้องไม่ได้ขึ้นสวรรค์
ครับครับครับ
ครับพี่น้องคลิปนี้กับความล่าภาคจากผมนะครับด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันไหมครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เสียบๆนำกัน